เตรียมตัวให้พร้อมคำทำนายปี 2569 ทางรอดเดียวเท่านั้นที่พระพุทธองค์ชี้แนะนำทาง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคตลอดปีตลอดไป และถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านจงน้อมรับเอาไว้โดยการฟังคลิปนี้ให้จบแล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุแล้วเขียนคำว่าข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญและพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปเพื่อให้สาธารณชนได้รับฟังเพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวของท่านนั้นออกไปให้หมดที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียทีแล้วสิ่งที่ท่านปรารถนาจะเกิดขึ้นจริงภายใน3วัน7วันข้างหน้าสำหรับวันนี้นั้นเตรียมตัวให้พร้อมคำทำนายปี 2569 ทางรอดเดียวเท่านั้นที่พระพุทธองค์ชี้แนะนำทางค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านคะสำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับธรรมะเมตตาคุณแม่ดวงแก้วในช่วงเวลาที่อากาศรอบตัวอาจจะดูผิดปกตินะคะแต่ภายในใจของใครหลายคนกลับร้อนรุ่มเหมือนมีไฟสุมอยู่ตลอดเวลาค่ะ ในช่วงนี้แม่ได้ยินเสียงบ่นเสียงปรับทุกข์จากลูกศิษย์ลูกหาที่แวะเวียนมาหาแม่ที่วัดไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มคนสาววัยทำงานหรือว่าเจ้าของกิจการใหญ่โตต่างก็มีคำถามเดียวกันค่ะ คำถามที่เต็มไปด้วยความหวาดหวั่นนะคะถึงว่าปี 2569 หรือว่าปีมะเมียที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่ช้าข่าวลือคำทำนายและหมอดูต่างพากันพูดถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่วิกฤตเศรษฐกิจบ้านภัยพิบัติบ้างและก็โรคระบาดอีกมากมายที่อาจจะรุนแรงกว่าเดิมลูกเอ๋ยไม่เข้าใจความกลัวของลูกนะความกลัวมันเป็นสัญชาตญาณของการเอาตัวรอดในเวลาที่เรานั้นได้ยินว่าข้างหน้ามีเหวเราก็ย่อมต้องหยุดชะงักและขาสั่นเป็นธรรมดาเหมือนอย่างพ่อเลี้ยงกล้าลูกศิษย์คนหนึ่งของแม่แกเป็นคนที่เก่งสร้างเนื้อสร้างตัวมาจากศูนย์จนมีโรงงานใหญ่โตแต่เมื่อวันก่อนแกมานั่งร้องไห้ต่อหน้าพระประธานแกบอกแม่ว่าแม่ครับเขาว่าปี 2569 จะเผาจริงหรือธุรกิจของผมจะรอดหรือไม่ ลูกน้องผมอีกชีวิตจะเป็นอย่างไร ผมกลัวจนนอนไม่หลับมาเป็นหลายเดือนแล้วครับ เห็นไหมลูกแม้แต่คนที่มีเงินมีทองมากมาย ก็ยังหนีไม่พ้นความทุกข์ที่เกิดจากอนาคตที่ยังมาไม่ถึง วันนี้แม่จึงตั้งใจที่จะมาพูดกับลูกๆในหัวข้อที่สำคัญมาก นั่นก็คือคำทำนายปี 2569 กับทางรอดเดียวที่พระพุทธองค์ทรงชี้ทาง แม่ไม่ได้มานั่งทางใน ไม่ได้มานั่งทำนายดวงชะตาที่จะแข่งกับใคร แต่แม่จะพาลูกๆกลับมาสู่ความจริง ความจริงที่จะเป็นเกราะป้องกันภัยที่จะแข็งแกร่งที่สุด ไม่ว่าปี 2569 ปี 2570 หรือว่าปีไหนๆจะโหดร้ายเพียงใด ลูกของแม่จะเดินผ่านมันไปได้อย่างสง่างามและปลอดภัย ลูกลองหลับตาลงเบาๆนะ หายใจเข้าลึกๆ วางความกังวลในโทรศัพท์มือถือลงก่อน แล้วลองถามใจตัวเองดูซิว่า ที่เราดิ้นรนกันทุกวันนี้ เรากำลังวิ่งหนีอะไร และเรากำลังตามหาความมั่นคงที่แท้จริง จากที่ไหนกันแน่ ถ้าลูกสังเกตดูให้ดี ความทุกข์ที่พ่อเลี้ยง กล้านั้นกำลังเผชิญ หรือแม้แต่ความกังวลใจในตัวของลูกในตอนนี้ มันไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นตรงหน้า แต่มันเกิดจากความคิดปรุงแต่งที่เรานั้นได้สร้างภาพสยองขวัญ ฉายซ้ำอยู่ในหัวสมองของเราเอง พระพุทธองค์ท่านทรงสอนเรื่องอุปทาน หรือการเข้าไปยึดมั่นถือมั่นอย่ายึดว่าโลกจะต้องเป็นอย่างที่เราหวัง เศรษฐกิจต้องดี ชีวิตต้องราบรื่น แต่พอมันมีสัญชาตญาณว่าจะไม่เป็นอย่างนั้น ใจของเราก็เริ่มสั่นคลอน เหมือนตึกที่ฐานรากไม่แข็งแรง ลองนึกภาพตามแม่นะลูก สมมุติว่าลูกกำลังจะพายเรือ อยู่กลางทะเลที่เงียบๆจู่ๆก็มีคนมาตะโกนบอกว่าอีก2ชั่วโมง พายุใหญ่จะมา วินาทีนั้น ท้องฟ้ายังแจ่มใส น้ำทะเลยังนิ่งสนิท แต่ใจของลูกกำลังปั่นป่วนไป แล้วมือเริ่มสั่น สเปะสปะ บางคนกระโดดลงน้ำหนีตาย ทั้งที่พายุยังมาไม่ถึง นี่แหละคือคำทำนายทำกับจิตของเรา หากเราไม่มีสติแม้ไม่ได้บอกว่าให้เราประมาทหรือทำเป็นทองไม่รู้ร้อน ลูกการเตรียมตัวพร้อมเป็นเรื่องของปัญญา แต่การตื่นตระหนกเป็นเรื่องของกิเลส มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ในทางธรรม พระพุทธเจ้าไม่เคยทรงสรรเสริญ การมัวเมาในนิมิต หรือคำทำนายทายทักที่ทำให้งมงายแต่พระองค์ทรงเป็นผู้รู้แจ้ง โลกหรือโลกวิทูล พระองค์ทรงมองเห็นความจริงว่าโลกใบนี้หมุนด้วยกฎของไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกอย่างไม่เที่ยงเป็นทุกข์และไม่ใช่ตัวตนที่เราบังคับได้ ปี 2569 ที่เขาลือกันว่าน่ากลัว จริงๆแล้วมันเป็นแค่กระแสของเหตุปัจจัยที่ไหลไปตามวิถีของมันเศรษฐกิจมีขึ้นก็ต้องมีลง โรคภัยมีมาก็ต้องมีไป ไม่มีอะไรอยู่ค้ำฟ้า แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าวิกฤตภายนอก ก็คือวิกฤตภายในใจ ที่ขาดที่พึ่งแล้ว ที่พึ่งที่แท้จริงก็คืออะไรหลายคนนั้น อาจจะคิดว่าจะต้องรีบกอบโกยเงินทองสะสมทองคำ หรือสร้างหลุมหลบภัยเพื่อที่จะรอรับมือกับปี 2569 เหมือนหนูที่พลอยหลานสาวอีกคนหนึ่ง เธอทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศ ในเมืองหลวงนั้นเธอบอกว่าแม่คะ หนูทำงานหนักจนจะเป็นโรคซึมเศร้า เพราะหนูอยากจะเก็บเงินให้ได้เยอะที่สุดก่อนปี 2569 หนูไม่อยากจะลำบาก ดูสิลูกความกลัวทำร้ายเรานะ มันหลอกให้เราทำงานหรือว่าทำลายปัจจุบันเพื่อที่จะปกป้องอนาคตที่ยังไม่มีตัวตน หนูพลอยยอมแลกสุขภาพกายและใจแลกเวลาที่ควรจะมีความสุขกับครอบครัว เพื่อที่จะได้ตัวเลขเงินในบัญชี ที่เธอคิดว่าเป็นเกราะคุ้มกันภัย แต่ลูกเอ๋ย เงินทองอาจจะช่วยซื้อข้าวกินได้ แต่ในยามแต่เงินทองนั้นซื้อความทุกข์ไม่ได้ ถ้าปี 2569 มาถึงแล้ว เศรษฐกิจพังคืนจริงๆ คนที่มีเงินร้อยล้านแต่ใจเต็มไปด้วยความยึดติดกับทุกข์ทรมานแสนสาหัสกว่าคนที่ไม่มีอะไรเลย แต่ใจปล่อยวางได้ พระพุทธองค์ทรงชี้ทางรอดเดียวที่เป็นทางเอกทางสายนี้ไม่ได้ปูด้วยกลีบกุหลาบหรือว่าโรยด้วยทองคำ แต่มันปูด้วยสติและปัญญา ทางรอดนั้นก็คือการกลับมารู้สึกตัว กลับมารู้ทันใจที่กำลังปรุงแต่ง รู้ว่าความกลัวมันจะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป การเตรียมตัวรับมือกับปี 2569 แบบชาวพุทธนั้นไม่ใช่การวิ่งวุ่นหาเครื่องรางของขลัง หรือว่าวิ่งหาหมอดูเพื่อที่จะสะเดาะเคราะห์แต่คือการสร้างเกาะแก้วขึ้นในใจ เกาะที่ไม่มีคลื่นลมลุกในใจนั้น หรือว่าได้จมนั่น ก็คือการฝึกให้จิตนั้นคุ้นเคยกับความไม่แน่นอน วันนี้ลูกลองถามตัวเองสิว่า ถ้าพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาแล้ว สิ่งที่ลูกรักหายไป ลูกจะทนไหวหรือไม่ ถ้าคำตอบคือไม่ไหว นั่นแปลว่าลูกยังไม่ได้สร้างทางรอดที่แท้จริง ลูกกำลังสร้างปราสาททรายริมหาด ที่รอน้ำทะเลซัดมา เมื่อเราพูดถึงการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ แม่ขอยกตัวอย่างง่ายๆที่ลูกเห็นภาพนะ ลองนึกถึงต้นไผ่กับต้นไม้ใหญ่ เวลาพายุลมแรง พัดมาต้นไม้ใหญ่ที่ลำต้นแข็งทื่อไม่ยอมที่จะอ่อนแอ หรือว่าโอนเอียง ยืนตั้งตระหง่านท้าลม มักจะเป็นต้นแรกที่หักโค่นลงมา ส่วนต้นไผ่ที่ดูลำต้นเล็กบอบบาง เวลาลมมาก็จะรอดปลอดภัย เพราะมันรู้จักลู่ไปตามลม ลมจะพัดซ้ายมันก็เอนซ้าย ลมจะพัดขวามันก็เอนขวา พอลมสงบมันก็กลับมาตั้งตรง ตระหง่าสง่างามได้เหมือนเดิม คนที่จะรอดจากวิกฤตปี 2569 ไม่ใช่คนที่แข็งกล้า ดื้อดึง หรือพยายามที่จะเอาชนะโลก แต่ก็คือคนที่จะมีความยืดหยุ่นทางใจสูง หรือที่เรียกว่ามีอุเบกขา อุเบกขาไม่ได้แปลว่าช่างหัวมันไม่สนใจโลกนะลูก แต่แปลว่าการวางใจเป็นกลาง มองเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง โดยที่ไม่ได้เอาอารมณ์เข้าไปตัดสิน สมมุติว่าปี 2569 เศรษฐกิจแย่จริงๆ คนที่จิตใจเป็นต้นไม้ใหญ่ ก็จะตีโพยตีพายโทษรัฐบาล โทษโชคชะตา เกิดแค้นและก็จมอยู่กับกองทุกข์ แต่คนที่มีจิตใจเป็นต้นไผ่จะมองเห็นว่า อ๋อ ธรรมชาติมันจัดสรรแบบนี้ ตอนนี้รายได้ลดลง เราก็ต้องปรับลดรายจ่าย ตอนนี้ค้าขายแบบเดิมไม่ได้ เราก็ต้องหาช่องทางใหม่ เห็นไหมลูก พอใจมันนิ่งปัญญามันก็เกิด ปัญญาตัวนี้แหละคือแสงสว่างที่จะพาเราเดินออกจากถ้ำ แล้วก็เรานั้นจะได้ฝึกใจให้เป็นต้นไผ่ได้อย่างไรล่ะ เริ่มต้นง่ายๆที่ลมหายใจของลูกนี่แหละ วันหนึ่งหนึ่งลูกหายใจทิ้งไปกี่ครั้งโดยที่ไม่รู้ตัวนะ ลองกลับมารู้สึกตัว หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ การกลับมาอยู่กับลมหายใจคือการดึงจิตที่ส่งออกไป กังวลในเรื่องของอนาคต ให้กลับมาตั้งมั่นอยู่ที่ปัจจุบัน ขณะเพราะว่าปัจจุบันก็คือเวลาเดียวที่เรานั้นได้แก้ไขอะไรได้ลูกแก้ไขในปี 2569 ไม่ได้ เพราะมันยังมาไม่ถึง แต่ลูกแก้ขณะนี้ได้ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ดูแลหน้าที่การงานให้ดีที่สุด ดูแลคนข้างๆให้ดีที่สุด พอเริ่มใหม่มีสติอยู่กับปัจจุบัน สิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้น ความกลัวที่เคยตัวใหญ่เท่าภูเขา มันจะค่อยๆเล็กลงเหมือนเวลาเราปิดหรือว่าเปิดไฟในห้องมืด ผีที่เกิดจากจินตนาการมันก็จะหายไป พ่อเลี้ยงกล้าที่แม่เล่าให้ฟังตอนต้น พอแม่นั้นให้แกลองกลับไปนั่งสมาธิกำหนดลมหายใจวันละ 15 นาที แกกลับมาบอกแม่ว่า แม่ครับ ปัญหาที่โรงงานมันก็ยังอยู่นะครับ ยอดขายก็ยังไม่กระเตื้อง แต่แปลกใจมากที่ใจผมนั้นไม่ได้ร้อนรนเหมือนไฟ แล้วผมเริ่มมองเห็นว่าสินค้าตัวไหนที่มันขายไม่ได้ก็ควรที่จะตัดทิ้ง ไม่ใช่ฝืนแบกไว้ นี่แหละลูกคือไฟที่อยู่ในใจ ดับตาก็สว่างมองเห็นทางออกที่ซ่อนอยู่ในปัญหา ทางรอดที่พระพุทธองค์ชี้ทางไม่ใช่ทางนี้ แต่เป็นทางรู้ทันกิเลสที่มาในรูปแบบของความโลภและความกังวลกลัวในปี 2569 นี่เอง มินยู channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ